การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องไม่หยุดชะงัก โดยจัดทำแผนป้องกันและเตรียมความพร้อมรองรับภาวะวิกฤตด้วยระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Management System หรือ BCMS ตามมาตรฐานสากล ISO22301 เวอร์ชัน 2019 และดำเนินการตามนโยบายความต่อเนื่องทางธุรกิจโดยท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประกาศไว้เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2564 ดังนี้ 1. มุ่งมั่นให้บริการพลังงานไฟฟ้าและดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อเกิดอุบัติการณ์ที่ทำให้หยุดชะงักจากภัยคุกคามที่เกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติและที่เกิดจากมนุษย์ โรคระบาด รวมถึงอุบัติการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสาร 2. ส่งเสริมให้ระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจของกฟผ.เป็นไปตามมาตรฐานสากล ISO22301 โดยมุ่งเน้นการวางแผน การนำไปปฏิบัติ การรักษาและปรับปรุงระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง 3. ส่งเสริมให้ทุกหน่วยงานปฏิบัติตามระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ โดยมุ่งเน้นการบริหารจัดการความเสี่ยงจากภัยคุกคามที่ทำให้ธุรกิจหยุดชะงัก การทบทวนปรับปรุงแผน และการฝึกซ้อมแผนอย่างต่อเนื่อง จนเกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร 4. สนับสนุนให้บุคลากรทุกระดับมีความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักในเรื่องการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ โดยนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้สนับสนุนการรวบรวม การติดตาม และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจและสถานการณ์ภัยคุกคามต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ 5. บุคลากรทุกระดับต้องมีส่วนร่วมที่จะทำให้กฟผ.ดำเนินการตามระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นำกรอบมาตรฐานสากล ISO22301 เวอร์ชัน 2019 โดยมีขอบข่ายบริการที่ขอการรับรองมาตรฐานประกอบด้วย บริการจำหน่ายพลังงานไฟฟ้า บริการชำระเงินค่าไฟฟ้า บริการขอใช้ไฟฟ้า บริการติดตั้งมิเตอร์ โดยมีหน่วยงานในขอบเขตการรับรองมาตรฐานจำนวน 25 หน่วยงาน ประกอบด้วย สำนักงานใหญ่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชั้นหนึ่งทุกแห่ง กฟผ.ดำเนินการตามแผนงานพัฒนาระบบ BCMS และได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO22301 เวอร์ชัน 2019 เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 เป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับมาตรฐานการบริหารจัดการภัยคุกคามและภาวะวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้น เพื่อให้ กฟผ.สามารถให้บริการลูกค้าและผู้ใช้ไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง ไม่หยุดชะงัก